ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ช่วงปลายเดือนตุลาคมแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะเคานต์ดาวน์ปีใหม่แล้วดังนั้นหนึ่งในสิ่งที่เราได้ยินกันมาก็คือกรณีที่ทางเนี่ยรัฐบาลมีแผนที่จะว่าจ้างคุณลิซ่าแบล็คพิงค์กับทางนักร้องโอเปร่านั่นก็คือคุณแอนเดรียโบเชลลี่เนี่ยมาทำการเคานต์ดาวน์ที่ที่ประเทศไทยใช่ไหมแล้วดังนั้นมันก็เลยมีกระแสมากมายว่าจะคุ้มหรอจะเหมาะสมหรือเปล่าอ่ะล่าสุดสองรัฐมนตรีมั่นใจว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับคนแรกครับ ทางรัฐมนตรีสาธารณสุขครับคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับบอกว่ารายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยมีการหารือกับรัฐมนตรีท่องเที่ยวแล้วและจะมีการหารือเพิ่มเติมอีกนะมั่นใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้ไปจะคุ้มค่าและเป็นประโยชน์แน่นอนครับ
หารือกับทาง ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวก็เดี๋ยว หารือกับท่านก่อน
ยืนยันว่าการใช้งบจะคุ้มค่า
ทุกอย่างต้องคุ้มค่าครับทุกบาททุกสตางค์เงินที่ใส่ลงไปต้องต้องคุ้มค่าแล้วก็เป็นประโยชน์
อีกคนครับคือทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬาคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับก็บอกนะครับว่าจะเสนอขออนุมัติงบกลางหนึ่งร้อยล้านบาทในวงประชุมครม.สัญจรที่จังหวัดกระบี่เนี่ยสิบหกพฤศจิกายนเนี่ยเขาจะมีครม.สัญจรที่นั่นจะเป็นค่าว่าจ้างทั้งลิซ่าแบล็คพิงค์แล้วก็แอนเดรียโบเซลลี่ร่วมงานเคานต์ดาวน์สองพันยี่สิบสองทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬามั่นใจนะครับว่าคุ้มค่าและจะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ
อืม
ไปตอนครม.ที่กระบี่ครับก็ขอดูสัญญาวันที่สามสิบครับก็เราดูถึงความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ แล้วก็ทางสังคมด้วยครับ
จะร่วมกับเอกชนหรือเปล่าคะในการ
ร่วมแน่นอนครับต้องให้เอกชนมาเป็นสปอนเซอร์ด้วยครับ ครับผม
อันนี้คือเรามั่นใจใช่ไหมคะว่าถ้าเชิญสองท่านนี้มาจะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้อะค่ะ
ได้แน่นอนครับ
นี่ทั้งสองท่านก็มั่นใจนะ
อ่ะ ใช่ ก็ต้องดูอะของอย่างนี้นะคือยังไม่ได้ทำเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลจะออกมาเป็นยังไงคุ้มไม่คุ้มอะไรยังไงก็ต้องลองทำอะนะคะ
<laughs> ครับ ไม่รู้หรอกจริงๆจริงๆจริงๆใช่ใช่ ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ